กลับมาติดตามกันต่อค่ะช่วงที่ 2 ของรายการ Smart Money นะคะมั่งคั่งด้วยการวางแผนค่ะวันนี้เราจะมาวางแผนให้กับชีวิตคู่คู่หนึ่งนะคะเดี๋ยวไปติดตามรายละเอียดพร้อมกันนะคะส่วนนักวางแผนการเงินที่จะมาร่วมพูดคุยกับเรา ก็คือคุณราชันตันติจินดาค่ะ ซึ่งเป็นนักวางแผนการเงิน K-Expert ของธนาคารกสิกรไทยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณมากนะคะวันนี้คุณราชันมาวางแผนการเงินให้กับชีวิตคู่เลยก็ว่าได้นะคะ
ครับ ใช่ครับ
เริ่มต้นขออธิบายข้อมูลส่วนบุคคลของคู่นี้ให้ฟังก่อนนะคะ โดยผู้ที่เขียนคำถามเข้ามานะคะ ปัจจุบันอายุ 29 ปีนะคะ สถานภาพก็คือสมรสแล้วนะคะ โดยเป็นคนที่มีทางด้านของสามีนะคะ อายุ 31 ปีค่ะ มีบุตร 1 คนแล้วก็อายุ 4 เดือนนะคะ ณ ปัจจุบันนี้วางแผนมีบุตรคนที่ 2 ในอีก 5 ปีข้างหน้า อาชีพปัจจุบันก็คือพนักงานบริษัทเอกชนนะคะ รายได้ครอบครัวประมาณเดือนละ 54,000 ถึง 64,000 บาทนะคะ มีสินทรัพย์รวม 3,100,000 บาทค่ะ เป้าหมายของเขามี 3 เป้าหมายด้วยกัน 1 ก็คืออยากเกษียณอายุตอน 45 ปี แล้วก็ต้องการใช้จ่ายหลังเกษียณนะคะ 30,000 บาทต่อเดือน หากเป็นไปได้ก็ต้องการใช้ดอกผลจากเงินทุนโดยไม่ลดลงด้วยนะคะสำหรับเงินต้น 2 ก็คืออยากสร้างบ้านที่ต่างจังหวัดนะคะ 1 ล้านบาทหลังเกษียณ และ 3 จัดสรรทรัพย์สินนะคะเพื่อเป็นมรดกประมาณ 40-50% โดยรับความเสี่ยงได้ต่ำสำหรับเงินก้อนนี้ เคสนี้เป็นยังไงบ้างคะคุณราชัน
ครับก็ต้องบอกว่าเป็นเคสที่ รายได้ก็ปานกลางนะครับผมอายุก็ระดับปานกลางเนี่ยแต่ทีนี้ถ้าลองดูเนี่ยเป้าหมายทางด้านเกษียณเนี่ยเดี๋ยวลองไปดู
ค่ะ
detail กันก็คือตรงนี้อาจจะณวันนี้อาจจะยังติดขัดนิดนึง
อือฮึ ค่ะ
นะครับแต่ก่อนอื่นเลยอยากให้คุยกันเรื่องสมมติฐานการเงินก่อน
ได้เลยค่ะเป็นยังไงบ้างคะ
นะครับ ก็อันนี้สมมุติให้เงินเฟ้ออยู่ที่ 3% นะครับผมใช้จ่ายหลังเกษียณคาดว่าใช้ถึงสักอายุประมาณ 90เนาะ
ค่ะ อือฮึ
ขอวงเงินสินเชื่อเนี่ยน่าจะอยู่ที่ประมาณ 80% ของราคาหลักทรัพย์นะครับ
ค่ะ
เนื่องจากว่าไม่ได้ให้ข้อมูลค่าเทอมบุตรมาผมขออนุญาตประมาณการนิดนึงแล้วกันค่าเทอมบุตรอยู่ที่ประมาณสัก 20,000 บาทต่อเทอม
อือฮึ
แล้วก็ใช้จ่ายเลี้ยงดูบุตรสัก 3,000 ต่อเดือน
ค่ะ
นะครับสำหรับบุตรแต่ละคนนะครับ คาดว่าบุตรจะจบการศึกษาปริญญาตรีสักอายุ 22 หลังจากนั้นเนี่ยน่าจะดูแลตัวเองได้แล้ว
ค่ะ
นะครับและสุดท้ายคือท่านนี้เนี่ยรับความเสี่ยงได้ระดับปานกลางจากการลงทุน
อืม นี่คือสมมติฐานที่กำหนดไว้ให้นะคะ
ใช่ครับ
ทีนี้มาดูในเรื่องของงบดุลก่อน ทรัพย์สินหนี้สินณปัจจุบันนี้เขาเป็นยังไงคะ
ครับก็โดยรวมนะครับก็จะสินทรัพย์รวมอยู่ที่ 3,100,000 บาทนะครับหนี้สินรวมประมาณ
ค่ะ
2.4 ล้าน
อือฮึ
เบ็ดเสร็จหักลบกบหนี้เนี่ยเหลือความมั่งคั่งประมาณสัก 700,000 กว่าบาท
ค่ะ
หรือประมาณ 23% ของสินทรัพย์รวม
ถือว่ามากน้อยคะสำหรับสัดส่วนนี้
จริงๆต้องถามว่ากลางๆครับแต่ว่าการจะบอกว่าดีหรือไม่ดีเนี่ยเราต้องไปดูที่ผลวิเคราะห์ทางการเงินตัวงบอาจจะยังบอกไม่ได้ชัดเจน
อืม ค่ะ แล้วสิ่งที่เราต้องดูต่อไปก็คืองบกระแสเงินสด
เรื่องของ งบกระแสเงินสดนะครับเรื่องของรายรับรายจ่ายนั่นเอง
ค่ะ
ถ้าลองดูนะครับท่านนี้เนี่ยมีเงินเดือนกับค่าเช่ารวมกันต่อเดือนประมาณสัก 64,000 บาท
ค่ะ
มีค่าผ่อนบ้านนะครับผ่อนอาคารพาณิชย์
อือฮึ
ผ่อนรถนะครับอาคารพาณิชย์คือเขาตั้งใจปล่อยเช่า
ค่ะ
นะรวมๆผ่อนเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 26,000 บาท ใช้จ่ายส่วนตัวไม่เยอะครับประมาณ
อืม
17,000 บาท
ค่ะ
รวมๆเบ็ดเสร็จเนี่ยมีการจ่ายรวมอยู่ที่ประมาณ 47,000 หักลบกบหนี้เนี่ยต่อเดือนเหลือประมาณ 16,000 บาท
อือฮึ
อันนี้คือณวันนี้
ค่ะ
นะครับแต่ว่าผมลองประมาณการอีกสัก5ปีคือวันนี้ บุตรยังไม่เข้าศึกษานะครับอีก5ปีบุตรจะเริ่มเข้าเรียนแล้ว
ค่ะ แล้วก็จะมีอีกคนหนึ่งด้วย
แล้วก็มีน้องอีกคนหนึ่งด้วยนะครับแล้วก็ตอนนั้นผ่อนรถจะหมดแล้วผมลองประมาณการคร่าวๆเนี่ยอีก5ปีเนี่ยน่าจะมีกระแสเงินสดที่เหลือนะครับประมาณ
อืม
12,000 บาท
น้อยลงนิดนึง
น้อยลงนิดนึงนะครับมีเรื่องบุตรเข้ามาเกี่ยว
ค่ะ อือฮึ
เนาะ
สถานะการเงินที่บอกว่าต้องไปดูเป็นยังไงบ้างคะท่านนี้
ครับหลังจากดูงบดุลงบกระแสเงินสดนะเบ็ดเสร็จรวมเนี่ยเรามาวิเคราะห์กันนะครับคือเรื่องของสภาพคล่อง
ค่ะ
เงินเก็บไว้เผื่อฉุกเฉินอันนี้จริงๆควรมีประมาณสัก 3-6 เท่าของรายจ่ายต่อเดือนอยู่ในรูปของเงินฝาก
อืม
ณวันนี้เนี่ยน้อยไปนิดนึงนะครับอยากให้เพิ่มอีกสักประมาณ
ค่ะ
42,000 นะครับเพราะตอนนี้มีแค่ประมาณแสนเดียวเองประมาณแค่ค่าใช้จ่าย2เดือนเท่านั้น
ต้องเพิ่มกว่านี้
น้อยไปนิดนึงใช่ครับสัก 42,000 บาท
ค่ะ
อันที่2คือระมัดระวังในเรื่องการก่อหนี้สินในอนาคตนะครับตอนนี้มีภาระผ่อนประมาณ
อืม
40% ของรายได้
ซึ่งถือว่าค่อนข้างสูง
ก็ จริงๆกลางๆแต่เกือบๆตึงตัวแล้วเยอะกว่านี้ชักเริ่มไม่ดีนะครับก็อยากให้ระมัดระวัง
อ๋อ ค่ะ ว่าไม่ควรจะก่อหนี้เพิ่มกว่านี้
เยอะกว่านี้ใช่ครับอันที่3คือเรื่องของการออมลงทุนต่อปีนะครับต่อเดือนณวันนี้เขามีแค่ลงทุนต่อเดือนประมาณ
ค่ะ
2,000 บาทลงทุนใน RMF และวัตถุประสงค์คือเพื่อบุตรด้วย
ค่ะ
นะครับผมตอนนี้ก็คือคิดเป็นประมาณ 3% ของรายได้จริงๆอย่างน้อยก็สัก
อืม
10% น่าจะเหมาะสมเพิ่มอีกนิดนึงใช่ครับ
ออมน้อยไป ค่ะ
สุดท้ายเลยคือเรื่องของประกันชีวิตนะครับจากข้อมูลที่ให้เนี่ยคาดว่าอาจจะยังไม่มีเรื่องของเงินคุ้มครองเพื่อชีวิตเพราะนั้นถ้าท่านนี้เกิดเป็นอะไรไปขึ้นมาเนี่ยภรรยากับบุตรอาจจะลำบากนิดนึง
อือฮึ ค่ะ
นะครับก็แนะนำลองพิจารณาเรื่องทำประกันชีวิตดู
อืม
นะครับผมแล้วก็ตัวเบี้ยเนี่ยสามารถใช้ลดหย่อนภาษีได้ด้วย
ค่ะ
แบบประกันก็อาจจะดูในเรื่องของแบบชั่วระยะเวลาหรือแบบตลอดชีพเพราะว่าตัวนี้ความคุ้มครองจะสูง
อือฮึ
เมื่อเทียบกับเบี้ยนะครับ
ค่ะ ทีนี้มาดูเป้าหมายของเขาดีกว่า3เป้าหมายด้วยกันเป้าหมายแรกค่ะเกษียณอายุตอน45ปีเงินใช้ 30,000 บาทต่อเดือนเป็นไปได้ไหมคะ
ดูจากวันนี้นะครับคร่าวๆเนี่ยอาจจะยังเป็นไปไม่ได้ถ้าจะเกษียณตอนอายุ 45 นะครับผมด้วยรายได้ขณะนี้แต่ว่าต้องบอกว่าเรายังไม่ได้คำนึงถึงอัตราการขึ้นของเงินเดือนหรือรายได้นะครับแต่ดูเร็วๆวันนี้อาจจะยังลำบากนิดนึง
ค่ะ อื ม ค่ะ
ก่อนที่จะไปดูตัวเลขนะครับผมอยากพูดนิดนึงคือมีสิ่งที่ต้องพิจารณานะครับเพราะว่าถ้าอยากเกษียณ 45 สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร ผมลองประมาณการนะครับบุตรคนโตจะจบการศึกษาตอนที่ท่านนี้อายุ 51 นั่นแปลว่าถ้าเกษียณ
อืม
45 อีก 6 ปีเนี่ยต้องเผื่อเงินเพื่อลูกด้วย
ค่ะ
นะครับและบุตรคนที่2นะครับถ้าสมมติอีก 5 ปีจะมีน้องเนาะ จะจบการศึกษาตอนท่านนี้อายุ 56 ต้องเผื่อเหลือ2คนเลยซ้ำร้ายกว่านั้นนะครับก็อาจจะมีเรื่องของผ่อนบ้านกับอาคารพาณิชย์ที่ยังไม่หมด
ก็ต้องเผื่อ2 คนเลย ค่ะ อื
สัญญา 30 ปีน่าจะหมดตอนอายุ 60 อันนี้อาจจะเป็นสิ่งที่ท่านนี้อาจจะยังไม่ได้คำนึงถึงก็ขออนุญาตแนะนำเพิ่มเติม
ค่ะ ค่ะเพราะฉะนั้นก็ต้องคิดถึงเรื่องของบุตรทั้งสองคนนะคะแล้วก็ภาระผ่อนบ้านผ่อนอาคารพาณิชย์ของเขาด้วยนะคะทีนี้มาดูในเรื่องของตัวเลขกันบ้างค่ะที่บอกว่าอาจจะตึงตัวแล้วก็อาจจะเป็นไปได้ยาก
สองคนแล้วก็ผ่าน ใช่ครับ ใช่ ครับ ครับก็ผมนำเสนอตอนก่อนอื่นเลยมาดูแผนแรกก่อนนะครับอันนี้คือตรงตัวเลยต้องการวันนี้เขาอายุ29
ค่ะ
ปีนะครับท่านผู้ชาย สมมติจะเกษียณตอนอายุ45ใช้จ่ายถึงอายุ90นะครับเงินเฟ้อ 3% ค่าใช้จ่าย 30,000 บาทเนี่ยณอายุ45มันจะกลายเป็นประมาณ 48,000นะครับจะมีเรื่องเงินเฟ้อเข้ามาเกี่ยว
อืม ค่ะ
แล้วก็มีเรื่องของคาดการณ์ในเรื่องของบำเหน็จบำนาญจากกองทุนประกันสังคมอยู่ที่ประมาณมูลค่าประมาณ 460,000 บาท
ค่ะ
นะครับอันนี้ก็เทียบว่าไม่น้อยนะครับเทียบกับเบี้ยจ่าย750 บาทต่อเดือนเนี่ยถือว่าใช้ได้ทีเดียวเบ็ดเสร็จนะครับจะมีในเรื่องของตัว
อืม
ลงทุนต่อเดือนเพิ่มอยู่ที่ประมาณ 63,000 บาทอันนี้คิดที่อัตราผลตอบแทนประมาณ
ค่ะ
7.08% ต่อปี
นี่คือต้องลงทุนเพิ่มโอ้โห
ใช่ครับ ที่ 63,000 บาทในขณะที่กระแสเงินสดสุทธิเหลือต่อเดือนประมาณ
ค่ะ
12,000 บาท
12,000 บาทเท่านั้น
อันนี้เพราะนั้นผมก็เลยลองเสนออีกสักประมาณ4ทางเลือกนะครับมาดูแผนที่2เลยคือ
ค่ะ
แผนที่2เนี่ยนอกจากไม่ได้ปรับผมมีเพิ่มในเรื่องของสมมติฐานเรื่องค่าเล่าเรียนบุตรเข้ามาด้วยและค่า
อืม
เลี้ยงดูบุตรนะครับซึ่งตรงนี้เข้าใจว่าอาจจะยังไม่ได้คำนึงถึงผมลองแอบบวกเข้ามา
ค่ะ
เกิดอะไรขึ้นครับจากที่เมื่อกี้บอกต้องลงทุน 63,000 กระเถิบขึ้นนิดนึงครับ 68,000 นะครับอันนี้คือเอาเรื่องของค่าเล่าเรียนบุตรเข้ามาเกี่ยวกับค่าเลี้ยงดูบุตรด้วยนะครับเพราะนั้นดูตรงนี้เกษียณ45อาจจะลำบากนิดนึง
อืม ค่ะ
ขออนุญาตกระเถิบ
ขยับอายุไป
เป็นสัก51คือบุตรคนโตจบแล้วเหลือบุตรคนเล็กคนเดียวก็จะเอาลงทุนต่อเดือนประมาณ
ค่ะ
38,000 บาท
อืม
หรือกระเถิบไปอีกรอบุตรคนที่2จบด้วยนะครับคือไม่มีภาระบุตรและอาจจะลงทุนเหลือประมาณ
ค่ะ
22,000 บาทต่อเดือน
ค่ะ
นะครับตอนนี้คือตอนเกษียณตอนอยู่56 ปี
อือฮึ
หรือถ้าจะลองนะครับไหนๆก็56แล้ว
อีก4 ปี
อีก4ปีนะครับถึงจะเกษียณตอนบริษัทให้เกษียณเนี่ยทำถึง60เลยนะครับก็อาจจะออมต่อเดือนประมาณ 15,000 บาท
ก็มีความเป็นไปได้มากหน่อย
ก็ มีโอกาสเป็นไปได้นะครับ
นะคะก็ต้องลดรายจ่ายที่เขามีอยู่ด้วยปัจจุบัน
ก็ต้องลดรายจ่ายด้วยนะครับแล้วก็ทำบันทึกรายรับรายจ่ายให้เหมาะสมนะครับ
ก็คือแนะนำว่าถ้ายืดอายุเกษียณไป60 ปีเรื่องของบุตร2คนก็หมดภาระแล้วแล้วก็ภาระผ่อนบ้านแล้วด้วยนะคะ
หมดภาระไปผ่อนบ้านหมดด้วย ใช่ครับ
ทีนี้เป้าหมายที่2ค่ะอยากสร้างบ้านที่ต่างจังหวัดมูลค่า1ล้านบาทในปัจจุบันนี้
ครับก็ถ้าดูจากในเรื่องแผนเกษียณสักครู่นะครับจะดูว่า จะยังไม่สามารถสะสมเงินได้เพราะทุกวันนี้แค่สะสมเพื่อเกษียณก็จะค่อนข้างตึงตัวแล้ว
ตึงตัว
เพราะนั้นถ้าจะสะสมเงินเพื่อสร้างบ้านใหม่1ล้านบาทอาจจะลำบากนิดนึงนะครับแต่ว่าถามว่าเป็นไปได้ไหมยังเป็นไปได้อยู่คือไปอยู่ต่างจังหวัดแปลว่าบ้านหลังเดิมไม่ได้ใช้แล้ว
ค่ะ ก็ขายออกได้
อาจจะขายบ้านก่อนนะครับคือตอนนี้ต้องบอกว่าเขามีสินทรัพย์หลักๆ2ตัวคือบ้านที่อยู่อาศัยปัจจุบันกับอาคารพาณิชย์
ค่ะ อืม
เพื่อปล่อยเช่านะครับบ้านที่อยู่อาศัยปัจจุบันอาจจะขายแล้วก็เอานำเงินตรงนี้ไปสร้างบ้านใหม่ต่างจังหวัดตอนเกษียณนะครับแต่ระหว่างนั้นก็อาจจะมีจังหวะเวลาในการขายบ้านก็อาจจะดึงเงินจากเกษียณมาใช้ก่อนชั่วคราวนะครับขายบ้านก็ค่อยเงินโปะกลับเข้าไปใหม่
อืม ค่ะ
ก็มีโอกาสเป็นไปได้นะครับที่จะสร้างบ้าน
ค่ะ แต่ว่าก็ต้องขายบ้านปัจจุบันด้วยเหมือนกัน เพราะไม่มีเงินที่จะเข้ามาลงทุนผ่อนบ้านเพิ่มเติมนะคะเป้าหมายที่3ค่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
จัดสรรมรดกให้กับบุตร2คน
ครับถ้าดูจากตรงนี้เนี่ยทางด้านสินทรัพย์ทางการเงินนะครับตรงนี้อาจจะไม่ใช่ประเด็นสำหรับท่านนี้แหละเพราะว่าสินทรัพย์ทางการเงินหลักๆไปใช้กับการเกษียณ
ค่ะ
นะเพราะนั้นมรดกเนี่ยจริงๆหลักๆไปอยู่ที่บ้านที่อยู่อาศัยหลังเกษียณกับอาคารพาณิชย์ที่ปล่อยเช่านะครับถ้าตรงนี้เนี่ยในเรื่องตรงนี้แนะนำให้จัดทำพินัยกรรมนะครับเพื่อได้ระบุให้ชัดเจนว่าบ้านหลังไหนอาคารหลังไหนยกให้ใครนะครับเป็นเจตนารมณ์ให้ชัดเจนจะได้ไม่มีปัญหาภายหลังนะครับส่วนแต่ว่าถ้าเกิดหลังจากนี้มีรายได้เพิ่มขึ้นออมเยอะๆขึ้นกว่าแผนที่ได้วางไว้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
มีสินทรัพย์ทางการเงินเยอะขึ้นอาจจะจัดสรรเงินตรงนี้มาลงทุนก็ได้นะครับก็แนะนำคร่าวๆนะครับในช่วงก่อนเกษียณเนี่ยแบ่งเป็น2ช่วง
ค่ะ
เงินตรงนี้ช่วงก่อนเกษียณอาจจะลงทุนได้ผลตอบแทนประมาณ 7.08% ตามพอร์ตที่จะได้แนะนำต่อไป
ค่ะ
นะครับแต่หลังเกษียณอาจจะปรับนิดนึงเป็นลงทุนในพวกตราสารหนี้หุ้นกู้พันธบัตร
ความเสี่ยงต่ำลงหน่อย
ให้ความเสี่ยงต่ำลงหน่อยเหมาะกับการหลังเกษียณ
ค่ะทีนี้พอร์ตที่บอกว่าจะแนะนำ
ครับ
สัดส่วนเป็นยังไงคะ
ครับสำหรับพอร์ตที่แนะนำนะครับสำหรับท่านนี้รับความเสี่ยงได้ปานกลางนะครับก็แนะนำเป็นพอร์ตคือเงินฝากตลาดเงินอยู่ที่ 25% หุ้นกู้พันธบัตรอยู่ที่
ค่ะ
30% หุ้นไทยอยู่ที่ประมาณ 45% ก่อนเกษียณใช่ครับก็ผลตอบแทนคาดหวังน่าอยู่ที่ประมาณนะครับ
อันนี้คือก่อนเกษียณ ค่ะ
7.08% ต่อปีทั้งนี้มันมีเรื่องความผันผวนด้วยแปลว่าปกติเนี่ยพอร์ตเนี่ยอาจจะให้ผลตอบแทนติดลบประมาณ 5.98% เหลือจากกำไรสูงสุดถึง
ค่ะ
20.13% อาจจะแกว่งตัวในช่วงนี้เป็นเรื่องปกติ
มีความเป็นไปได้
มีความเป็นได้
รับได้ก็สามารถลงทุนได้ก่อนเกษียณแต่หลังเกษียณก็
ใช่ค่ะ ก่อนเกษียณ ควรเป็นตราสารหนี้เป็นหลัก
ค่ะคำแนะนำที่อยากจะฝากให้กับท่านนี้เพิ่มเติมค่ะ
ท่านนี้นะครับก็จะมีประมาณ 5 ข้อด้วยกันนะครับข้อที่ 1 คือเรื่องของกองทุน RMF ที่ท่านเนี้ยลงทุกวันนี้เดือนละ 2,000 บาท ท่านตั้งใจว่าจะลงเพื่อบุตรนะครับแต่ว่าในเรื่องของ RMF มีเงื่อนระยะเวลาในการลงทุนต่อเนื่องถึงอายุ 55 อาจจะไม่ค่อยเหมาะ
ค่ะ
นะครับเพราะว่า
กว่าจะได้เงิน
กว่าลูกจะจบกว่าจะอะไรใน55 อาจจะไม่ใช่อายุที่เหมาะสมสำหรับการลงทุนเพื่อบุตรนะครับอาจจะลองปรับนิดนึงเป็นตราสารแบบอื่นแทน
ค่ะ
นะครับอันที่ 2 คือรายได้จากค่าเช่านะครับอันนี้เป็นถือว่าเป็นรายได้ 40 วงเล็บ5นะครับมีภาระต้องยื่นภงด94 ตอนกลางปีนะครับ
ก็คือช่วงนี้
ช่วงนี้นะครับเพราะนั้นอันนี้ก็ขอแนะนำว่าอย่าลืมยื่นนะครับเดี๋ยวจะมีเบี้ยปรับภายหลังได้นะครับ
ค่ะ เพราะภาษีย้อนหลังคิดรายวันด้วย
รายวันด้วยนะเป็นรายเดือนจริงๆเป็นรายเดือนนะครับผมกับอีกอันหนึ่งคือค่าเช่าเนี่ยนอกจากภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาแล้วมีเรื่องของภาษีโรงเรือนด้วย
ค่ะ ค่ะ
ที่ 12.5% ของค่าเช่า นะครับอันนี้ต้องไปศึกษาเพิ่มเติมนะครับก็เราก็ชำระภาษีให้ถูกต้อง ข้อที่ 3 คือเรื่องของการ ขายบ้านหรืออาคารพาณิชย์นะครับ
ค่ะ
ตรงนี้เนี่ยถึงแม้จะอนาคตเป็นเรื่องไกลนะครับอยากให้ลองศึกษาเพิ่มเติมว่าตอนจะเกษียณถ้าจะขายบ้านเนี่ยมันมีเรื่องของภาระภาษีเงินได้บุคคลธรรมดามาเกี่ยวด้วยลองศึกษาดูก่อนนะครับก่อนที่จะตัดสินใจอะไรไป
ค่ะ
ไม่งั้นเดี๋ยวจะเสียภาษีเยอะเกินกว่าเหตุนะครับแล้วก็แนะนำเพิ่มเติมคือก่อนจะขายตัวอสังหาเนี่ยจะบ้านหรืออาคารพาณิชย์ก็แล้วแต่เนี่ยถ้าอยากให้มีภาระภาษีค่อนข้างต่ำลงนะครับแนะนำว่าถือครองอย่างน้อยสัก5ปี
ควรจะ ค่ะ
หรือมีชื่อในทะเบียนบ้านนั้นอย่างน้อย 1 ปีเต็ม
อือฮึ
นะครับจะทำให้ภาระภาษีเนี่ยลดลงกว่าปกติได้
มันเป็นภาษีธุรกิจเฉพาะใช่ไหมคะ
เป็นภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาครับคือถ้าเข้าข่ายว่าไม่ได้แสวงหากำไรนะครับเรื่องภาษีธุรกิจเฉพาะก็จะไม่มี
อ๋อ อือฮึ
นะครับซึ่งถ้าเกิดทำได้ตาม1หรือ2เงื่อนไขเนี่ยที่บอกไป5ปีกับทะเบียนบ้าน1ปีเนี่ยจะถือได้ว่าไม่ได้แสวงหากำไรเพราะนั้นธุรกิจเฉพาะก็จะไม่มีจะมีเฉพาะภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาเท่านั้น
ค่ะ อือฮึ
นะครับแล้วก็สุดท้ายเลยคือในเรื่องของ
ค่ะ
ตอนจะขายอาคารพาณิชย์นะครับหรือขายบ้านก็แล้วแต่เนี่ยตอนณวันเกษียณเนี่ยถ้าคิดจะขายอาคารพาณิชย์นะครับ ตัวเลขที่เหมาะสมนะครับขออนุญาตเป็นตัวเลขเบื้องต้นละกันว่าถ้าคิดจะขายณวันเกษียณอาคารพาณิชย์ลองย้อนกลับไปดูแผนเกษียณนิดนึงนะครับว่าตัวเลขจากค่าเช่านะครับมูลค่าณวันเกษียณของค่าเช่ารวมหลังเกษียณเนี่ยเป็นเท่าไหร่
อืม
เป็นตัวเลขที่ ไม่ควรน้อยกว่านี้ถ้าคิดจะขาย
ค่ะ
นะครับเพราะว่าเรามีการคำนวณมูลค่าปัจจุบันของตัวค่าเช่ามาให้แล้ว
อืมไม่งั้นก็ปล่อยเช่าดีกว่า
นะครับ ใช่ครับปล่อยเช่าจะคุ้มกว่าถ้าคุณขายได้ราคาน้อยกว่านี้อ๋อและอย่าลืม ราคาตัวนั้นคือเน็ตหลังหักภาษีแล้วนะครับ
อืมก็ต้องคิดคำนวณดีๆมีคำแนะนำเพิ่มเติม6ข้อด้วยกันนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ใครอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม
ครับก็ถ้าเกิดตรงนี้ยังไม่เคลียร์หรือว่าอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมแนะนำ2ช่องทางนะครับทางที่1คือเว็บบอร์ดของทางสมาคมนักวางแผนการเงินไทย
ช่องทางไหนคะ
www.tfpa.or.th นะครับ2หรือว่าอยากจะส่วนตัวนิดนึงนะครับอีเมลมาคุยกันได้คือ
ค่ะ
k-expert@kasikornbank.com
ค่ะก็ mention ถึงคุณราชันก็ได้เหมือนกันดูเคสนี้อยู่นะคะอยากจะฝากคำแนะนำสำหรับใครที่เริ่มต้นวางแผนครอบครัวเหมือนกับท่านนี้บ้างหรือเปล่าคะ
ใช่ครับผม ใช่ ก็ถ้าจะคิดวางแผนครอบครัวนะครับ1เลยต้องเตรียมเงินสภาพคล่องเผื่อฉุกเฉินอย่างน้อยที่สุดนะครับ 3-6 เท่าของรายจ่ายต่อเดือน
ค่ะ
แค่นั้นยังไม่พอถ้าคิดจะมีครอบครัวแน่นอนต้องมีบุตรคุณจะต้องเตรียมสินทรัพย์ทางการเงินเยอะขึ้นอาจจะอยู่ในหมวดของกองทุนที่ความเสี่ยงน้อยหน่อยตราสารหนี้หรือกองทุนผสมก็แล้วแต่นะครับอีกจำนวนหนึ่งให้เพียงพอกับค่าเรียนบุตรค่าใช้จ่ายบุตรสมัยนี้เด็กๆนี่อาจจะนอกจากค่าเรียนอาจจะไม่พอแล้วนะครับ
อืม ค่ะ ค่าเรียนพิเศษด้วย
ค่าเรียนพิเศษเนี่ยตัวหลักเลยนะครับเยอะมากต้องเผื่อตรงนี้สักนิดหนึ่งนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือ
ค่ะ
ถ้ากำลังหลักครอบครัวเป็นอะไรไป นะครับต้องเผื่อตรงนี้นิดนึง
ประกันชีวิต
ถ้าท่านไหนมีสินทรัพย์เยอะพอประกันชีวิตอาจจะเป็นแค่ทางเลือก
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าคิดว่าสินทรัพย์ทางการเงินณวันนี้น้อยนะครับไม่เพียงพอถ้าเป็นอะไรไปลูกภรรยาและบุตรจำเป็นต้องขายบ้านขายรถที่มีอยู่สร้างความลำบากกับชีวิตแนะนำประกันชีวิตมาปิดแกลบในช่วงนี้นะครับ
อือฮึ นี่คือคำแนะนำนะคะที่ฝากทิ้งท้ายทั้งสำหรับคนที่ขอคำแนะนำทางการเงินมาท่านนี้นะคะแล้วก็ใครที่วางแผนครอบครัวซึ่งมีสไตล์คล้ายๆกันด้วยนะคะวันนี้ขอบคุณนะคะสำหรับคุณราชันตันติจินดานักวางแผนการเงิน
ใช่
K-Expert นะคะจากธนาคารกสิกรไทยขอบคุณมากค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ ทุกเป้าหมายมีความเป็นไปได้นะคะอยู่ที่ว่าเราจะสามารถยืดหยุ่นแล้วก็ปรับจูนได้มากน้อยแค่ไหนแต่ว่าความพร้อมไม่สำคัญเท่ากับความตั้งใจนะคะถ้าเรานำเคสนี้ที่นักวางแผนการเงินทุกคนนะคะพยายามตั้งใจที่จะทำให้เราไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ก็จะสามารถประสบความสำเร็จทางการเงินได้นะคะส่วนวันนี้ทิ้งท้ายกันนะคะสำหรับอีกหนึ่งงานที่กำลังจะจัดขึ้นวันเสาร์ที่ 17 สิงหาคมนี้นะคะวางแผนการเงินวางแผนชีวิตค่ะซึ่งช่วงเช้าจะเป็นงานสัมมนาแล้วก็ช่วงบ่ายจะเป็น Financial Fitness นะคะใครสนใจก็สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้แล้วก็ลงทะเบียนที่ 0833010579 นะคะ หมดเวลาของรายการลงแล้วค่ะทิ้งท้ายกันด้วยสุภาษิตจีนนะคะวันนี้ดิฉันและทีมงานลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
เงินทองร้อยล้านยังน้อยกว่าน้ำใจร้อยดวง งูพิษที่เลวร้ายมีค่ามากกว่าเพื่อนเลวที่หักหลัง จงเข้มงวดกับตนเอง แต่ให้ผ่อนปรนกับคนอื่น สุภาษิตจีน